ทำนายฝัน ฝันเห็นช้าง ฝันเห็นช้างตัวใหญ่ ฝันเห็นช้างตัวเล็ก ฝันว่าขี่ช้าง ทำนายฝันว่าอะไร เลขมงคลแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง ฝัน ฝันเกี่ยวกับช้าง ดีหรือร้าย มาฟังกันนะคะ ใครที่ฝันเห็นช้าง ไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นช้างตัวใหญ่หนึ่งตัว สองตัว ฝันว่าช้างวิ่งไล่ ฝันว่าขี่ช้าง ฝันเห็นช้างใหญ่ ฝันเห็นช้างตัวเล็ก หรือฝันว่าได้จับช้าง ถ้าฝันเห็นช้าง ฝันเห็นช้างใหญ่ ทำนายว่า โดยทั่วไป ฝันเห็นช้าง มักจะมีความหมายในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ เพราะช้างเป็นสัตว์มงคลขนาดใหญ่ สื่อความหมายในจิตใต้สำนึกถึงความมั่นคง มั่งคั่ง ชื่อเสียง และศรัทธา โดยหมายถึงการได้โชคลาภ การแสวงโชค หรือการได้โชคลาภจากคนไกล โดยหากคิดจะเสี่ยงโชค ควรเสี่ยงโชคจากคนแปลกหน้าที่มาจากทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ ส่วนคำทำนายฝัน ถึงข้อควรระวังนั้นโบราณกล่าวไว้ว่า หากจะคิดตัดสินใจอะไร ควรครุ่นคิดให้มาก อย่าใจร้อนด่วนตัดสิน อาจพลาดท่าเสียท่าคนอื่นได้ง่ายๆ ควรแบ่งรับแบ่งสู้ อย่าเพิ่งทุ่มเทหรือเชื่อคนอื่นไปเสียหมด แต่ทั้งนี้ก็ยังมีคำทำนายที่แตกต่างกันออกไป ที่ทำให้การฝันเห็นช้างอาจเป็นฝันดี หรืออาจเป็นฝันร้ายก็ได้ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดประกอบขณะที่ฝัน ฝันเห็นช้างคลอดลูก ตกลูก ทำนายว่า จะได้รับของมีค่าจากญาติผู้ใหญ่ คนมีอายุมากกว่า ผู้หญิงหรือเด็กจะนำโชคมาให้ ได้รับข่าวดีอย่างไม่คาดฝัน คนโสดพบคู่ที่ถูกใจ มีโอกาสแต่งงานมีครอบครัว หญิงมีโอกาสมีบุตรที่แข็งแรงน่ารัก ธุรกิจการค้ามีกำไร มีเกณฑ์ว่าจะมีโอกาสได้ขยายงานไปถึงต่างถิ่น ต่างแดน ต่างประเทศ หรือคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะสำเร็จดังมุ่งหมาย คู่แข่งจะแพ้ภัยตัวเอง โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน หรือที่เป็นก็จะหายได้ ช่วงนี้หากคิดจะเสี่ยงโชค ทำได้แต่ไม่ควรลงทุนมากนัก มีเกณฑ์ว่าได้ไม่คุ้มเสีย ฝันเห็นช้างตกมัน ฝันว่าช้างสู้กัน ช้างชนกัน ทำนายว่า จะโดนคนปองร้ายหรือแทงข้างหลัง ให้ระวังศัตรูจะใส่ความนินทา หรือใส่ร้ายป้ายสี ศัตรูที่มีอำนาจมากกว่า หรือมีอิทธิพล ผู้ใหญ่จะนำความเดือดร้อนมาให้ คนโสดช่วงนี้ยังไม่ควรมีคู่ควร ควรรอไว้ก่อน คู่ครองจะมาจากแดนไกล หรือคนที่มีอายุมากกว่าจะดี ความรักในครอบครัวช่วงนี้จะมีความไม่เข้าใจกัน ระหองระแหง ระวังทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาในชีวิตการงานจะไม่ประสบความสำเร็จ จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือเดินทางไกล ให้ระวังเรื่องปัญหาอุปสรรคจะเข้ามา เป็นช่วงขาดทุน ควรชะลอการลงทุนไว้ก่อน ในช่วงนี้ควรอยู่นิ่งๆ ไม่ควรทำอะไร ฝันเห็นช้างงาหัก ทำนายว่า ระวังของมีค่าจะสูญหาย เช่นแก้วแหวนเงินทอง เครื่องเพชร พระเครื่อง ระวังของมีค่าจะถูกขโมย ขโมยขึ้นบ้าน ระวังการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เจ็บป่วย ให้ระวังการเจ็บป่วยของตัวเองด้วย ธุรกิจการงานไม่มั่นคง มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เข้าใจกัน ควรหยุดการลงทุนไว้ก่อนจะได้ไม่คุ้มเสีย ความรักมีปัญหาไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันอย่างหนัก ถึงขั้นเลิกลากันได้ ใจเย็นๆ ค่อยๆ ปรับความเข้าใจกัน ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญทำทาน ตักบาตรไหว้พระเสริมดวง ชะตาจะดีขึ้น ฝันเห็นช้างกำลังเดิน ทำนายว่า มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีศักดิ์มีตำแหน่งสูงกว่าเรา ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อุปการะเราในทางใดทางหนึ่ง ทำให้เรามีกิจการสำเร็จ ยิ่งช้างดูสง่างามเท่าไหร่ ก็ยิ่งหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงกว่าเรา นอกจากนี้ยังหมายถึงการได้รับข่าวดีจากแดนไกลอีกด้วย ฝันเห็นลูกช้าง ฝันเห็นช้างตัวเล็ก ฝันเห็นช้างตัวเล็กน่ารัก ทำนายว่า มีเกณฑ์สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจหรือคิดไว้ ได้พบปะเพื่อนใหม่ เจอสังคมใหม่ๆ ได้รู้จักคนใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า หรือมีสูงศักดิ์กว่า ด้านอื่นๆ ควรระมัดระวังคำพูดและการแสดงออก อาจมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารและการประสานงาน ที่ทำให้เกิดความวุ่นวายได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือความรัก ฝันว่าได้จับช้าง ได้ลูบคลำช้าง ทำนายว่า หากเป็นช้างปกติไม่ดุร้าย ทำนายว่าจะได้พบเรื่องดีๆจากการเดินทาง ได้รับข่าวจากครอบครัวญาติมิตรในแดนไกล แต่ถ้าเกิดเป็นช้างดุร้ายหรือช้างตกมัน จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามา คนที่เคยบาดหมางกันมาก่อน จะกลับมาประสงค์ร้ายต่อเรา ฝันเห็นช้างเผือก ทำนายว่าจะได้รับโชคขนาดใหญ่ หากมีคู่ครองแล้ว มีเกณฑ์จะได้ลูก และมักจะเป็นลูกชายมากกว่าลูกสาว เป็นเด็กดี เฉลียวฉลาด มีความกตัญญู ในด้านการงาน หากหวังเปิดตัวธุรกิจ พรีเซนต์งานสำคัญ มีเกณฑ์สำเร็จได้ดังที่หวัง แต่ควรมีความหนักแน่น คิดทบทวนอย่างรอบคอบเสียก่อน หากใจเร็วด่วนได้ อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดาย ฝันเห็นช้างสามเศียร ฝันเห็นช้างเอราวัณ ทำนายว่า หากคิดเดินหน้าสิ่งใด ให้รีบตักตวงโอกาสที่มี มีหวังจะสำเร็จในเร็ววัน หากมีเกณฑ์เดินทาง ทุกอย่างจะราบรื่นด้วยดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ควรระมัดระวังมารผจญเอาไว้บ้าง ฝันว่าช้างวิ่งไล่ หรือว่าฝันว่าช้างวิ่งเข้าใส่ ทำนายว่า หากวิ่งเข้ามาแล้วไม่มีอาการดุร้ายหรือมุ่งร้าย ทายว่าจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญที่ใหญ่และยากมาให้ ซึ่งหากผ่านไปได้จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น หรือมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หากช้างมีอาการดุร้าย วิ่งจะไล่ทำร้ายเรา ทำนายว่าจะมีเรื่องทุกข์ใจ มีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือเสื่อมเสียชื่อเสียง ความฝันนี้อาจจะมีผลต่อญาติพี่น้อง ควรระวังคำพูด กิริยามารยาทกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเข้าไว้จะดี ฝันเห็นช้างขี้ หรือฝันเห็นขี้ช้าง ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางไปไหนปลอดภัยราบรื่นดี แต่ควรระวังเคราะห์ร้ายจะเกิดขึ้นกับคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ฝันว่าขี่ช้าง ฝันว่าขี่ช้าง ฝันว่าขึ้นหลังช้าง หรือฝันว่าขี่ช้างแล้วตกลงมา ทำนายว่า หากฝันว่าขี่ช้าง จะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือจากการเดินทาง แต่ถ้าหากฝันว่าขี่ช้างแล้วตกลงมา หรือขี่ช้างที่กำลังตกมัน ดุร้ายอาละวาด หรือขี่ช้างแล้วในฝันรู้สึกกลัว ทำนายว่าจะได้รับเคราะห์ หรือการปองร้ายจากศัตรูที่เหนือกว่า หรือได้รับแรงกดดันที่ทำให้เราวิตกกังวลเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม มันอาจจะเป็นแค่ความฝัน แต่ทุกอย่าง หากฝันไม่ดี หมั่นทำบุญไว้ ฝันร้ายอาจจะกลายเป็นดีก็ได้นะคะ เลขเด็ดเสี่ยงโชค มาดามเคได้ใส่ไว้ใต้คลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ